สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผมอูน้ำไส้ก็จะพาพ่อพี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขเนาะครับ มื้อนี้ก็มาถ่ายเป็นคลิปแนวครอบครัวเนาะครับ มา ทำ แนวทางให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับ มื้อนี้ก็ จะได้รู้เนาะครับต้องถามพ่อเก่ามาเชียร์เนาะครับว่าจะเป็นเลขตัวใดเด้อครับผมเดี๋ยวอูน้ำไส้พาไปถามเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
ครับ เห็นพี่น้อง FC หลายท่าน สอบถามมาด้วยครับผม เลขของพ่อนนทบุรี เลขไม่มาด้วยกันครับ
ครับ
เลขไม่มาด้วยกัน สำหรับเลขเด่นหรือว่าเลขบนที่ว่า เพิ่นให้ปกติครับผมน้ำเชียร์ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ลงไปแล้วครับผมน้ำเชียร์ Channel วันนี้ ซึ่งโทรศัพท์สอบถามมาหลายครับผมครับ สำหรับเลขตัวนี้ครับพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยว ไปถามแม่น้ำเชียร์ไป
แม่น้ำเสียติครับ
ครับที่มาที่ไปเพิ่นคือบ่ลงเลยดิ
โอ้แม่ วางได้แนวทางตัวเลขครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อันเลขพ่อนนท์ไหมเลขไม่มาด้วยกันไหม
เด็กพอนนท์นั่นบ่
เพิ่นบ่ลงเพิ่นบ่ได้ลงให้ไหมเป็นน้ำหยัง
อันก็สิบ่ได้ลงให้อัน FC เพิ่นว่าหลายโพดก็เลยบ่ลง
ครับ
ก็สั่นอูก็เอาไปลงโลด
เดี๋ยวน้ำไส้ลงเองครับ
37
มีคนมีหลายท่านสนใจเนาะ
เนี่ย
โทรมาหลายครับผม
ในใต้คอมเมนต์ตรงว่าโอ้หลายมากค่ะ อัน คนด่าหลายค่ะท่านผู้ชมก็เลย บ่ได้ลงค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่เพิ่นบอกว่าให้เอาไปลงบัดน้ำเสียก็เลยว่า เอาให้น้องอูลงก็ได้37ค่ะ
37เนาะครับ
ค่ะ37มันผ่านว่าบ่ออกก็ไปซื้อโลดเนาะ
แมน
37ค่ะท่านผู้ชม
3กับ7
ค่ะ
มาได้ตัวเดียวถ้ามาเนาะ ไม่มาด้วยกันเพิ่นว่า
ไม่มาด้วยกัน
ถ้ามาก็จะมา3มา
ก็มานำกันคือเก่าหั่นล่ะค่ะ แต่ว่าพอเพิ่นก็เว้าอยู่ว่า90มันเป็นปีแรก มันเป็นปีแรก ข้างขามันมาน้ำเสียเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
ก็เลยตัดปัญหาไปค่ะว่า อันบ่ลง เสียวไปลงบ่
แม่นครับอูน้ำไส้จะลงเองครับ
อ๋อบ่ย่านถึกด่าบ่
บ่ย่านครับ
โอ้
<laughs>
เอ้า
น้ำใจยังบ่มีรถทั่ว
ค่ะ
มีแต่รถเมล์
บ่ย่านก็ลงไปโลดค่ะ
ครับ
จังมันก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม37ตัวเดียวค่ะ
37ตัวเดียวแขนๆเลยเนาะครับ
ค่ะ หรือว่าพี่น้องจะเอาไปเป็นเลขเกิดก็ได้
ครับ
มันพลาดแค่งวดเดียวเนาะเถ่า
พลาดแค่งวดเดียวแล้วก็ที่บ่พลาดอีกตั้งว่าจักงวดครับผมที่เพิ่นบอกตัวแดงกับบ่มา
ค่ะ
จักว่าจักงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
พองวดเดียวก็รถทัวร์มาเลย
โอ้ยงวดเดียวหนึ่งค่ะท่านผู้ชม37ตัวเดียวเอาไปเบิ่งคุณก็ได้
ครับ
ครับ
สิลง
สำหรับ FC
เอาพอเก่ามาเชียร์เนาะครับ
สำหรับ FC ที่ โทรมาได้ครับผมหรือว่าใต้คอมเมนต์ครับผม
ครับ
อยากได้เลขไม่มาด้วยกันพ่อนนทบุรีครับผมอู๋นำไชยจะมานำเสนอเอา
เลขไม่มาด้วยกันเนาะครับผม เลข
37
พ่อนนทบุรีเนาะครับ
ครับ
17 มกราคม 2568เด้อครับผมวันที่17
37
37เด้อครับผม
บนล่างไม่มาด้วยกัน
ถามา ครับถามา3มา7ไม่มาเนาะครับ
ครับผมถ้ามา37ไม่มาถ้า 7มา3ไม่มาคือเพิ่นเคยเว้าแล้วครับผม
ครับ บน ครับผม
บนล่าง
บนรางนี่เนาะครับ
ครับ นี่
เม็ดเดียว
เมื่อวานก็โทรมาหลายอยู่ครับผมก็ได้บอกเพิ่นไปแน่ในโทรศัพท์แล้วก็มื้อเช้านี้อีก
ครับ
แต่คอมเมนต์อีกครับผม
บอก FC แน่ว่ากันมักเข้าซื้อโลดมันอยู่กับดวงเฮา
แม่นถ้าเกิดมา37อีหลีจะบ่ได้ว่าให้พ่ออีกครับผม
ครับ
ครับนี่สำหรับพี่น้องที่ชอบเลขดับเด้อครับผม
ครับเป็นแนวทางเนาะครับ
แม่น นี่นะครับ
ก็ ติดตามไปเด้อครับ
ครับนี่ครับผม37 73ไม่มาด้วยกัน
37 ครับ เอาตรงๆเน้นๆเลยเนาะครับ37เนาะครับ
ครับ มีโทรศัพท์มาอีกแล้วเพิ่นโทรมาหลายดีนะอู
โอ้ ครับ
เลขตัวนี้ครับ3773นะครับผม
ครับพ่อนนทบุรี
เล ขไม่มาด้วยกันครับผม
ครับ
ครับเพิ่นโทรมาหลาย ครับ เอามาส้มสวนนะ
ครับ
ได้หน่วยเดียวนะ
ดูใบพันดูใบเนาะครับ
<laughs> นี่ได้หน่วยเดียวท่านดูใบ
โอ้
ครับ
ดอกกุหลาบก็งามเด้อครับผม
ได้เห็นแล้วครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เลขพ่อนนทบุรี ครับ โอ้หมกบวบ
หมักบวบ
นี่
ที่แรกเป็นหมักองุ่นนี่เนาะครับ
เหลืออยู่ต้นเดียวสอง
มันบ่ใหญ่
นี่
ครับ
แต่ว่ากันยัง นี่มาเบิ่งเต็มเลย
หมักบวบไม่ได้แกงใส่ปลาเนาะครับ
แม่น
ยามนี้ บรรยากาศก็แดดแน่นะครับ แต่ว่าก็อุ่นพอดีครับ
ครับ
มันหนาวแรง
เอาแต่ว่า ก็ติดตามอู๋นำไชยไว้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ครับเดี๋ยวมีที่เด็ดมาเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะครับ
ครับ เป็นแนวทางเนาะครับ
ครับผม นี่นะครับ จังได๋ถ้าฝันดีกับ
พวก
บอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้เด้อ
ครับอู๋นำไชยจะลงมานอนนาจักมื้ออยู่ครับ
ครับ เอาพาไปชมสวนต่อ
ครับ
ส่วนมากสิปลูกได้แต่บักม่วงเนี่ยอยู่นี่นะ
จักหน่อยก็เป็นป่าแล้วครับเฮียนหลังนี้ครับ
น่าจะเป็นสวนป่าแล้ว สวนผลไม้
<laughs> ผลไม้ครับ
มีแต่บักม่วง
ก้าวมาเซีย พาทัวร์ครับ ให้เบิ่งบักหมี่นะครับ
เห็นเลยพี่น้อง มี
บักหมี่ขนุนครับ
พันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์นั่นที่ว่าทางในจะเป็นสีส้มไหมเนย
โอ้แต่หอมเนาะครับพันธุ์นี้ ส้มเหลืองครับ
ส้มเหลือง
เป็นได้กินเมียงดีเนาะครับพ่อก็มาเสีย
นี่บ่
แม่นครับ
โอ้
ม่วงหมักม่วงกับท่านนี่หมักม่วงมันหรือหมักม่วงส้มนะครับ
ม่วงส้ม มะม่วงมัน
ท่านเป็นหน่วยอยู่บ่ครับ
สามต้น
โอ้บักม่วงมันใบมันสิสีแก่ๆกว่าเดิเนาะครับ
แม่นสีเข้ม
อันนี้บักม่วงส้มก็สิ
ๆม่วง
สีอ่อนๆครับ
สามรสอาจสิบ่ส้มหลาย
ครับ
อาจสิอมเปรี้ยวอมหวาน
โอ้
นี่แหละจึงเคยมาหาแนวคำพร้อม
อันต้นยางนี่ก็อยู่แต่โดนเลยเด้อครับ
แม่นตะกี้ก็เป็นป่า
แต่อูน้ำใสท่านเกิดพุ่นนะครับ
ครับ
หาต้นนี้เนาะครับ
นะครับเอาคลิปนี้ครับผม
ครับ
เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อนนทบุรีเลขไม่มาด้วยกันเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ครับ 3773 ครับพี่น้องมักกะจัดครับผม
3773 ครับ
ครับมักกะเอาน้ำเพิ่นครับ เดี๋ยวสีว่าเพิ่น W อีกครับผมวันนี้ก็พี่น้องที่เฉพาะที่ขอมาครับผม
ครับ ครับ
ที่เพิ่นจะเข็นครับผม เพราะว่ารับโทรศัพท์บ่ไหวครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็บ่คิดว่าพี่น้องที่ก็ยังอยากได้อยู่ครับผมเมื่อคืนก็รับหลายสายแล้วมื้อเช้านี้อีก ครับก็เลยให้น้องอูน้ำชัยเอามาลงครับผม
ครับเป็นคนแรกคลิปแรกนะครับผมของพ่อนนทบุรีของสองเนาะครับ
ครับ เอา
อย่าเผลออย่าพลาดได้อครับผมเป็นกำลังแรงใจอูน้ำชัยได้อครับ
เอา
กลับมาครั้งนี้ก็เป็นเต็มตัวได้อครับ YouTube ครับ
เต็มตัว100%ครับผม
ครับ
ครับ
คือบ่ได้เรียนต่อนะครับ
ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ
เอา ครับ
พบกันคลิปหน้าเด้อครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ